โอ้สวัสดีครับพบกับสไนเปอร์สักทีกับใครเอ่ยน้องไม้ จริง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 โอเควันนี้เราจะไปลงเหมืองกันไป น้องไม้ ไปอุ้ย อุ้ย อุ้ยอ้าว ตกใจเรื่อง ไป สาวเรียบร้อยแล้ว
ครับที่ขุดนะ
อืม <coughs> โอ้ยนี่มาถึงนี่แล้ว อุ้ยเหล็ก จี้ โอเค โอเคเดี๋ยวเจอเมืองก่อนขอตัดคลิปก่อนแล้วกัน เอาละครับได้ยินเสียงเสียงเมืองแล้ว
ขุดตรงไว้คิง เกมเกมขุดตรงเกมขุดตรง
ได้ยินเสียงเมืองเฮ้ยเฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่ เสียงสเกลด้วย
คิดคิดเก็บไว้ เกมเนี่ย
กาเหล็ก
ถ้าขุดอันเนี้ยไปอ่ะเจอเลย
เฮ้ยเหล็ก
เนี่ยขุดอันเนี้ยไปอ่ะเจอเลย คอยดูนะคอยดูนะคอยดูนะ
เฮ้ย เฮ้ยอยู่ด้านบน
เดี๋ยวนะ
อยู่ด้านบน ไม่เดี๋ยวน้ำท่วม เดี๋ยวน้ำท่วมอยู่ด้านบน
ไม่ตรงนี้ไม่มีน้ำน้ำมันอยู่ที่ขวาหูเราขวาเรา เนี่ย
เนี่ย
มันอยู่ตรงนี้เกม เนี่ยข้างหลังเราเนี่ยมันอยู่ข้างหลังเรา
เฮ้ย อือหือ
หลังเรา
อือหือ
นี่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 
อุ้ย อุ้ย
บอกแล้วกูบอกแล้วมันอยู่ข้างหลัง
<laughs> เอ้ยหาทางขึ้นหาทางขึ้น สายดื้อ
จ้าเอ๋
เออจะ
จ้าเอ๋
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
นี่ไงเจอแล้ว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 
เอ้ยติดติด อุ้ย ซอมบี้
บีบี้บีบี้บีบี้
อุ้ยแหลกเลย
ผมรักพี่มากเลยบีบี้ผมรักพี่มากเอา
อ้าว เดี๋ยวมา
บีบี้
เดี๋ยวไปไปไปหยุดน้ำ เดี๋ยวมาไปไปไปรอก่อน อุ้ยเสียงอะไรอ่ะค้างคาว
เกมเนี้ยมีอาหารไหมเกม
ก็ให้ไปแล้วแอปเปิลอ่ะ โอ้
ถ่ายไปยัง
ทาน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 
ถ่ายยังเนี่ยพอแล้ว
ถ่ายอยู่
เอาก็ไม่บอก
บอกตั้งนานแล้ว ขุดถ่านไป
คือบอกหูเรื่องเลย
ไม้ไม้เป็นคนเอาถ่านไม้เป็นคนเอาถ่าน
นะฮะ เอาถ่านโอเคงั้นเราเลยไป
โอเค โอเคเดี๋ยว <laughs> อุ้ย เอิม เห็นเหล็กแล้วมันล่อตายล่อใจ
เฮ้ย สลาม
เดี๋ยว ใจเย็น
เก็บขวาขวา
อุ้ย อือหือ เฮ้ยช็อตจะหมด อืม
ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
เหล็กมันล่อตาล่อใจ
เกม
เอาไว้ให้ diamond ครบหนึ่งแพ็ค จะจบคลิป Minecraft เด้อ โอเคนะ Minecraft หนึ่งแพ็คเอ้ยเพชรหนึ่งแพ็ค
ไอ้นะ เพชร จนกว่าจะเจอเพชรใช่ไหม
อืม เอาทาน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 แล้วก็ทานทานทาน
อันนี้ set home ได้ไหม
ฮะ set home ไม่ได้
นะเกม
set home ไม่ได้ไม่ได้ลง plugin ขี้เกียจลงด้วย อืมแตก อืมเอาทานก่อน G G อ่ะ
ตัวทีพีได้ป่าวเกม
ไม่รู้เหมือนกัน
ลองดูดิ
เราจะไม่โกง โอเคครับ
เจอคนตันไป
<laughs> ตันสตันเลย <laughs> โอ้ย ขึ้นขึ้นขึ้นได้ของพอสมควรเอาเหล็กมาให้เราหมดเลยเอามา
ไม่มีไม่มีแล้วนะ
อุ้ยซอมบี้
อุ้ย
เอาเหล็กมาก่อน มันอยู่บนด้านบนปะ ด้านบนน่ะมันมืดแล้ว มันอยู่ด้านบน เออแล้วมันมืดแล้ว เอาเหล็กมา ถ่านด้วย
เอาไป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 
โอ้ยเอาถ่าน อืมอืมโอเคขอบคุณมาก พอแล้ว
นี่ข้างบนคืออะไร โอลิมปัส
ชีต
กีพายแล้วมันมา
โอเค
โอ้ปิดประตูแล้วโอ้เดินไป
เผาถ่าน โอเค มีใครบ้าง ฮัลโหลฮัลโหล
โอ้
โอ้โห
เฮ้ยพี่พี่
พี่พี่สวัสดีเอฟ
ขอได้เต้นหน่อย
ซี
ขอได้เต้นหน่อย
สมัคร เอฟ ซี ครับโอ้ย
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
ฮะ
เฮ็ด
เอิ่มก็นะเห็นแล้ว
ดีเว้ย อุ้ยมานักยา
อุ้ยไม้ไม้ไม้ ไม้
มีกลัวเว้ย
ไอ้เขียวไอ้เขียวไปแล้วไอ้เขียว
มาใหม่ไปพุ่งชน ไหนไอ้ ไอ้เขียว
ไอ้เขียวไอ้เขียวอืมตูมเกือบเกือบขันไอ้วัววัว อืม
กลัวเดี๋ยวค่อยเกมสเกล
ไม่สนใจเห็นวัว
เดี๋ยวพี่จัดการ
สวัสดีเพื่อน
ปัดรถเด้อ
ตายทรมานสัตว์
อืม โอ้ยแมงมุมแมงมุมแล้วกันยุ่มหลังคา
แมงมุม เอื้อ อ้าว
กูโดแป๊บ
ลาด
โอ้
อุ้ย
น้องเขียว
น้องเขียวเรา อุ้ยอุ้ยอู้สองตัว
บายบาย
ไอ้ไม้ ไอ้ไม้
บายบาย
สัตว์เอ้ย อุ้ยระเบิดตุ้ม เฮ้ย ตุ้ม
ตายยัง
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งลาวว้าวว้าว
ตายยัง ตายยังเกมตายยัง
เฮ้ยไม่ตายยังไม่ตาย
ไม่กูบอกว่ามึงอะตายยัง
อ๋อ มันน่าฆ่าจริงๆเด็ก อืมเช้าแล้ว
เฮ้ยมีเหล็กอยู่ทำอะไรดี
อ๋อเอาไปตัดขนมึง ซอมบี้ ตาย อืม อืม ลงเหมืองอย่างเดียวมันก็น่าเบื่อ หาอะไรทำดีกว่า จะมาแบบ
ทำอะไรดี
ก็เออเดี๋ยวไปเอาเหล็กก่อน โอเคไปหาแกะกัน แกะกัน
เฮ้ยเอาแรกเก็บไว้ในหีบก่อน
อุ๊ยอุ๊ยแหลกเลย อืมเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น อืมเอ้ยอย่ารีบดิรอด้วย อืมเสียงรู้แล้วกัน
ไปไหนดีอีก ถ่ายคลิปเหรอ
อืม ถ่ายคลิปอะไรไม่เคยไม่ถ่าย
ถ่ายอยู่ปะน่ะ
ไม่รู้ไม่ถ่าย
ไม่มี
ไม่รู้ไม่มี
ทำฟาร์มก่อนไป
อ่ะฟาร์มเออเหล็กก็มีแล้วนี่นะเดี๋ยวไปหาแกะเองไปทำฟาร์มปะ โอเคเดี๋ยวตัดคลิปก่อน โอ้อะไรเนี่ย เห็นไอ้นี่มันคืออะไรอ่ะ อืมเหมืองนี่เองเข้าใจแจ่มแจ้ง ไปหาแกะก่อนไม่นอกเรื่อง โอเคมาแล้วเจอแล้วไอ้แกะบ้าอืมกัดฉับๆโอเคไอ้อ้วนเดี๋ยวจะเก็บมันไว้ตรงนี้บ๊ายบายกลับบ้านก่อน
อ๋อ
เอ๊ะ อ่าบ้านอยู่ไหนวะ โอเคข้ามแม่น้ำต่อ ดูเดิมจำได้เห็นสภาพบ้านแล้วน่าจะอยู่ไม่ได้เดี๋ยวก็พัง โอเค
อยู่ไม่ได้
ไอ้น้องใหม่ ไอ้น้องใหม่ <coughs>
วัด
สร้างบ้านต่อเลยลูก
ตัดคลิปนะครับ
อืมเดี๋ยวได้ละ อืม อืม อันนี้มันกดปิดแล้วทำไมมันยังขึ้นอีกวะเนี่ย
ตัดทำไม ทำไมกันกับ อ่ะเดี๋ยวทำเป็นบ้านอิฐ
ไม้ดำ ไม้ดำไม้ดำไม้ดำ
เกมทำบ้านอิฐไหม
ไม่รู้ ไปเรื่อยๆไม้อยู่ไหนเนี่ย
ไปเรื่อยๆใช่ปะไหนบ้างวะ
อยู่ไหน อยู่ไหน อืม
เฮ้ยเจอแกะ
ได้เตียงแล้วไม่ต้องละ
เอาไปเตียงว่ะ
ได้แล้ว
ได้สองคนแล้วเหรอ
อืม เดินตรงมาด้านขวามือ เจอเลยเฮ้ย ไม้ ไหนเนี่ย ไม้
อะไรอะไรอะไรวะ
มาดิ
เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
อืม แต่ชิดเมนนะชิดเมนชิดเมนชิดเมนหรือว่า หรือว่าทำอะไรดีไม่รู้เหมือนกัน
ไม่มีอาหาร
ได้เวลาฟาร์ม time to farm โอเคไหนถังน้ำครับ ถังน้ำก็ อืมทำยังไงวะ
นะ ของพี่อะ
ถังน้ำ ถังน้ำเอ้ย กินอะไรเลอะเทอะ โอเคครับ ทำฟาร์มต่อเด้อ อ้าว ไม่ได้ อืมไปไปไหนแล้ว
ตามตามลูก
โอ
เกมดูตรงนี้เกมดูตรงนี้เกม
เคครับ เดี๋ยวแป๊บนึง
มาดูตรงนี้มาดูตรงนี้มาดูตรงนี้
แป๊บเดีสร้าง สร้างรั้วแป๊บนึง โอ้ยรั้วรั้วรั้ว พอไหมเนี่ย โอเคครับ มาสร้างอุ้ย
พ่อมึง
อุ้ย
กู
อู้ ดูอีงัวนี่ อีวัวบ้า ฆ่าตายแน่เลย โอ้ย <laughs> What the fuck ตูมเกิดเป็นโกโก้คัน เกิดเป็นโกโก้คัน ระเบิดตูม
มันเกิดไวมากในการเมื่อกี้
<laughs> โอ้ my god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 
ขยับแค่สี่วิเท่านั้นต้มแล้ว
ตูม ดินระเบิดปะ เกิดเป็นทุ่งข้าวสาลีปะ
โอ้ โอ้จริง
What the fuck ทุย ไปเล่นไกลๆไป
เอาไม้ใส่กระโปรงไม้ใส่
อือฮึโอเคมาทางสร้างประตูรั้วเหรอ
ไหนเนี่ย ไหน
น่าจะใช่ว่ะ
เอานี่
ประตูรั้วทำอย่างนี้ว่ะ ทำอย่างนี้ชึบชึบ
อ่ะขอคารวะ
เฮ้ยเฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
สี่วิเท่านั้น
ซอมบี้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 
เกมมานอนก่อนจะดีกว่าไหม
บี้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  ตายห่าน
ถ่ายคลิปอยู่ปะน่ะ
ไม่ถ่ายอยู่มั้งสัส ละสิ เชี่ยจริงๆ
อืมโดคิงหมด
ดูคิง อ่ะ
รักกันหมด
บุ้ม
อ๋อ วุ้มเลย พ่อมึง
ตัว อืม
อ่า
อะไร ไม่ อีไม้หน้าโง่
อะไร
อ้าวเราก็มาปลูกชูกาเคนนี่ ชูกาเคนนี่
อ้าวไอ้นี่เนี่ยนี่เซฟไปแล้ว
ไอ้สั้นแล้วมึงจะเนื้อทำไมเนี่ย
ไม่รู้แล้วตอนนี้
ใครสั่งไอ้เนอร์
ไป ไปใต้แล้ว
<laughs> จะเนอร์ทำไม
เฮ้ยแต่ตายเร็ว
<laughs> ไม่รู้จะเนอร์ทำไม
มองอยู่เลย
อุ้ย อุ้ยพ่อมด
รถด่ามัน
ไอ้ไม้พ่อมด
หมันอ่ะ
ไอ้ไม้ พ่อมด
โอ้ยจัดการ
เอ้ย
ไปพอมดเหรอวิ่งเข้าบ้านนะ
เอ้ย ไอ้ไม้ ไอ้ไม้ อุ้ย ไอ้ไม้ ไอ้เพื่อนเนี่ย ไอ้ไม้ โอ้ โอ้ creeper เออไม้
ไปไปนอนก่อนนอนก่อนไปนอนดิ
จะตายแล้ว
นอนก็มึงดิพี่
เหลือครึ่งหัวใจ จะขอรักเธอนั้นจนมันตาย เอ้ย ครึ่งหัวใจ
หัวใจเหรอ
<laughs>
เอ็มพูดไงเก็บ
มึงไม่ต้อง ไม่ต้อง
ช่วยไง
โอ้ เดินช้าด้วย อืม ครึ่งหัวใจ เอื้อ
ไปนอนไป
เอา อยากกินแอปเปิ้ล
นอนนอน
เดี๋ยวมันต้องชดใช้
นอนนอนนอน
ไม่ แค่นี้ต้องชำระ
เอ้า
ใครยังไม่ save ไม่รู้ เร็ว นอน
ตาบี้อยู่ใกล้
ไอ้เหี้ย ไม่ ไหนพ่อมดเร็วกระจอก เอาแล้วมึงที
ๆต้นไม้ ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
ดอกไม้ไปหมด ไหน เดี๋ยวแค้นนี้ต้องชำระก่อน
แต่ก็มีชิชชู่
เอิ่ม
ไม่ได้ถ่าย
ถ่ายอยู่
เอาใช่ป่ะ ถ่ายไม่บอก
อืม เฮ้ย ด้านล่าง ด้านล่าง
แล้ว
<laughs> ก็ไม่รู้จะเหนื่อยทำไม
ไอ้เหี้ยจะระเบิดมา
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อุ้ยน้องคิปเปอร์
อืม
ใครๆก็รักมึงแต่กูไม่รักมึง
บายบาย
ที่บ้านตุยแม่ง
ตูม
เกมทำไปเร็ว
แล้วมึงจะเนื่อทำไม
ไม่รู้กันไว้ก่อน
เอ้ยเอ้ย
ไม่ไง
เลือดน้อย เดี๋ยวตาย เดี๋ยว
เฮ้ยเห็นตัวนู่นไหม
อุ้ย
เออ
sorry มือลั่น
บ้านกูไม่เลิกใช่ไหม
มือเล่น
นู้นนะเห็นมึง
มือลั่น มือลั่น
มานอนเร็วมานอน
อ้าว จะฆ่าพ่อมดตัวนั้นน่ะ มันทำให้เราร้องเพลง
แม่มด พ่อ
ข่วย ฟักอยู่ โอโล
โอโลโก
โอโล โอโล มันคือลูกอม
นอน นอนดิมา
ไอ้หมายโอโล มันคือลูกอม หรือเปล่า หึ แหม แย่งเตียงกู ไอ้ชิบหาย อืม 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 โอโล ถ้าโอเล่อะ
มันมันก็จะเกิดอย่างนี้ไง
<laughs> คุย โอเคไปไหนต่อลงเมือง
ไปไหนต่อดี
ลงเมืองสิรออะไรอ่ะ
อุ้ย
จะเนอร์ทำไมวะ
มาแล้วมาแล้วขอสามอันขอสามอันแล้วขออันเดียวนี่
ขออะไร
ขอแค่อันเดียว
เอ้ย มึงจะเนอร์ทำไม
ขอครับขอได้เลย
นี่เนอร์จริงๆ
ไม่เอา
เฮ้ย
เออ
มึงจะเนอร์ทำไม
คน เป็นคนอะไรกันแน่คนอีสานเสือกพูดใต้อีกไหม
อืมคนใต้เสือกพูดอีสานเอ้ย
เออเอาเข้าไป
ตายห้า
มึงสลับเพศกันแล้วเอ้ยไม่ใช่
เอ้ย
อุ้ย ไอ้น้อง
ใส่สติ๊กสองอันเพื่อได้ของเผาหนึ่งอันนะครับ
ไอ้น้องมัน
จำไว้นั่นเด็กๆ <laughs> อืม เออ ชุดที่กูอุตส่าห์ไป มึง มึงทำกันได้ลงคอเอื้อช้ำใจฆ่าตัวตายแป๊บ
ทำใจ
คุยโอเล่
<laughs>
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเอาชุดไปเปลี่ยนสีไป เอาชุดไปเปลี่ยนสี เอา อืม ไปลงเหมืองกัน
โอ้เหมืองมีสร้างบ้านอีกหลังหนึ่งเหรอ อยากสร้างแล้วทำไมบ้านหลังนี้มัน
<laughs> ไอ้เหี้ย
ไอ้ห่า
อุ้ย
ใครสร้างก็ใหญ่รู้นะ
ไม่รู้เหมือนกันหมาตัวไหนมันสร้างบ้าน
นะไอเนี่ยหมาแต่ไอเนี่ย
โอ้ย
เนี่ยเสือ
ไอเนี่ยอืม
ไอไอมันไม่ใช่หมามันเสือนี่หวะ
เออนี่มันเสือตัวเล็ก นั่นละ
กุ้งจริงกุ้งยิง
ง <laughs> ยิงหมาซูเปอร์แมนนะเว้ยข้าคือแอ็กซาซินเจ้าเงยหน้าขึ้นมา
แอสซัสซินนี่คืออะไรนะ
อ๋อมันคือยายาแก้ปวดท้อง
เออ
ยาแก้ปวดท้องไงแอ็กซาซินอะ
แอคไม่ซินล่ะ
แอ็กไม่ซินก็ลองขอแอ็กไม่ซินไอ้โง่
โอ้ยอิฉลาด
อีหมูปิ้ง อีหมูปิ้ง
หมูปิ้ง
โอเคครับ สร้างบ้านไอสัตว์ตัวนี้บอกว่า มันบอกสร้างบ้านเสร็จ มันก็จะปิดคลิปโอ้ยโอ้ยพอพอพออืม ไอ้ไม้ ตั้งไรอยู่
ดูดไปออกดูดไปออก
อย่า โอ้ ไอ้ไม้ เอาของกูคืนมา
อุ้ยไอ้เกม
อะไร อืม ไอ้โง่ ไอ้หมูปิ้ง เอ้ยสำรวจ อ้าวเจอเล็กนี่พี่น้อง
เล็กนี่น้อง
เจอเล็กนี่พี่น้อง เอออยู่ใต้น้ำมันจะขุดติดบอ
โอ้เกมรู้ไหมมันมาโผล่ตรงไหน
อืมโผล่โผล่
ลองขึ้น ลองขึ้นมาดิ
โผล่ตรง แป๊บ เก็บเหล็กแป๊บ
ขึ้นมารู้เลย
เอ้ยได้ยินเสียง ได้ยินเสียงเปิดประตู
รู้เลย จะรู้เลย
เอา อ้าว
ขึ้นมาจะรู้เลย
ไอ้ฟาร์มโก ดูมึงหัวแล้วสะใจมากเลย ฟาร์มกู มึงพูดกลับเลยนะ
ไม่รู้ไม่รู้ความความใคร
อืมอย่าให้รู้นะ ใครทำฟาร์มพัง
ใช่ เอาแท้
เอาเอาสร้างบ้านสร้างบ้านโอ้ยเอ็ม โอเคไงต่ออีอีเลย เดี๋ยวสร้างบ้านหลังนั้นเสร็จก็จะปิดคลิปเด้อ เฮ้ยแล้วจะเด้อทำไมเนี่ยกูคนใต้นะไอ้เหี้ย
มันติดเลยมันติดแล้ว
ก็มันติดจากมึงไง ก็มึงไง
ไอ้นี้เป็นเลย อย่างนี้เป็นเลย ล็อกเด้งสองดอก
รู้ไหมว่า รู้ไหมว่าไอ้นี่ ไม้กู
เออไม่รู้ไม้ใครกูมาสร้างใหม่
ไม้กู กูสาตัด อ้าวแล้วทางออกมึงอะ อ๋อ
มา
ง่า
ไม่สวย
เดี๋ยวกูจะยึดบ้านมึง
ไม่สวย
เข้าใจ
ตอนนี้ไม่สวย
เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟกูสามารถทำอะไรก็ได้ โอ้ยโอ้ยคุย ไอ้มา โอ้ มึงโดนบ้างแล้วมึงจะรู้สึก มึงยังไม่โดนเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงโดนแน่ มึงเจอกูแน่ อืม เจอกูแน่ในของกู อ้าวอ้าวยายาไอ้ไม้เจ็บ
ไม่รู้
จะตายแล้ว ไอ้ไม้เหี้ยวอ่ะ <laughs> สัตว์
เอา
<laughs> มันไม่ตายเว้ย
ไม่ดีไม่ดี
อื้อ แค่นี้ต้องชำระเก็บให้หมด
จะฆ่ากันอีกนานไหมเนี่ย
อืมรู้ไหมเวลกูเวลสิบ เอาไป
เออแหลกเว้ยแล้วของแล้วของแล้วของ
เอ้ย จะเอาไงฮะ
นี่ไง
สวัสดี
เฮ้ย
เกะกะชุดนี้
เราไม่ใส่
อืม
เอา
อืมดีมาก อืมเอาไม้เอาไปตัดด้วย โอ้ย สร้างบ้านจะเอาให้สวยไปไหน
ขอเข้าเติมเดี๋ยวก่อน
นี่ตายนะ ฆ่ามันตายแน่ อืมเอาท็อตไป เราจะทำอะไรดีเออบ้านเราด้วย อาเบ ตุยตูดจับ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 โอ้ย จับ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 โอ้ยดิกี่ขี่ขึ้น อุ้ยเอ้ยอย่าอย่าไอ้ไม้ขอร้องเอ้ยไม้ตายตาย ไม่เอาไม่เล่น ไม่เล่นไม้ไม่ฆ่ากันดิ
เริ่มเหนื่อยแล้ว
เวล
สร้างบ้านที่นี้ก็เหนื่อยแล้วเป็นไง
ตั้งตั้งไอ้นั่นดิตั้งตั้งตั้งที่นอน ก็นอน โอ้โห
นอนอยู่บ้าน
ไปนอนแล้วไม่อยู่ ไปนอนละ เอ้านั่นก็พากลับมา กูไล่มึงออก ไล่มึงออก
จัดไป
นอนโว้ย
นอนโว้ย
เสร็จเสร็จเสร็จโอ้โหโอลิเวอร์สี่สิบสี่ตายเพราะไอ้ไม้สามครั้ง เฮียจังไรเอ้ยไอ้ไม้คลิปมัน ยี่สิบห้าแล้วเอ้ยยี่สิบสามแล้ว เสียงอะไร <laughs> ซอมบี้อ่ะกูอยากนอนด้วย ไล่เขาทำไมอะแต่เอง <laughs> นอนได้แล้ว ระหว่างที่ไอสัตว์นี่มันไม่นอนกันนะครับเราจะมาทำ อืมทำอะไรดี ไม่รู้เหมือนกัน เคลียร์พื้นที่กันนะ ให้พื้นมันระดับเดียวกัน อย่างเงี้ย โอ้ยคิดจะนานไปไหนล่ะ
ข้างหลังนะ
อืมโอเคพี่บี้ขอลายเซ็นหน่อยอุ้ยสไปเดอร์แมน
แม่หรอ
สวัสดีมาลูก อืม เจอซอมบี้เยอะเลยน่าตบมาก เฮ้ยไม้มันเล็งมือมันเล็งมือ ตบคิดเข้า ตบ อุ้ยแครอท เอ้ยอย่าฆ่าดิโอ้ยไม้ กูปิดเซิร์ฟแล้วนะ กูปิดเซิร์ฟนะ กูปิดเซิร์ฟจริงนะกูไม่ให้มึงเล่นแล้วนะ เฮียกูบอกอย่าฆ่า สัตว์เอ้ยไม่เย็บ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  แม่งดาบมันก็ไม่ได้เป็นอะไร
ตาตา
ปิดเซิร์ฟจริงนะมัน เหี้ย
ตาตา อุ้ย อุ้ย
เหี้ยเวลกูสาเก็บไม่สักเอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้ห่าเมื่อกี้เวลยี่สิบฆ่า
มึงฆ่ากูทำไมเนี่ยโอ้ เชี่ย จะฆ่ามึงอ่ะ
อุ้ยเอ้าหาย
ไม่อยากตายมากใช่ปะ เชี่ย กูบอกอย่าฆ่ายัดแม่บอกอย่าฆ่ายัดแม่
เอ้า
อย่าฆ่ายัดแม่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  อย่าฆ่า เชี่ยกูบอกอย่าฆ่า กูไม่ให้มึงฆ่าตายหานะ เฮ้ยแหลกเลย ตกเป็นแหลกเลยอืมไม่ให้มันเกิดหรอก
โอ้เอ้า
ฆ่าทำไมเมื่อกี้ไอ้เชี่ยมึงฆ่าทำไมหืจะฆ่าไหม มึงฆ่าทำไม
เอาแหละ
จะฆ่าไหม
แหลกอะ
เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
เอ้า
อืม
แหลกมา
มึงไปเกิดทำไมในนั้นอ่ะ
เอาแหลกอะโอ้
โอ้โหมันมาโลกชนะเลย
โอ้ดู ดูเดี๋ยวรู้
<laughs> กากกากไอ้พวกเนี้ย กระจิกกระต่อยกระจอก อืมดูมันมากัน ถ้ามึงยังฆ่ากูอีกนะไม กูจะไม่ให้มึงเล่นเลย อาจจะลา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 อุ้ย เย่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 โอ้ ไอ้ไม้ทำหลุมไว้ ไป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 ไม่อยู่ไม่อยู่
วิ่งนี่วิ่งนี่
นี่ดิ
ว่า
จังหวะนี้
จังหวะนี้ไม่วิ่งก็ได้แล้ว
สัตว์เอ้ย เป็นรูหมดเลยโง่เอ้ยงัว
ตายแล้ว
สัตว์เอ้ยบ้าน ไม่ใช่มาด้านหลังแล้วก็ตุ้มอย่างนี้นะไม่เอานะ
ได้
โอ้ย เฮ้ยระเบิด อืม
อีกแล้ว
ว่าแล้วว่าตุ้มตุ้ม โอ้ยเพิ่งซ่อมเสร็จเมื่อกี้ อืมมันช่างแหลกเหลือเกิน
แค่สองวิก็ไป
เกิดเป็นโกโก้ครัน ดีเหมือนกันดินจะเยอะเกิน ดินมันเยอะเกิน อืม
กด อี เอส ซี ดูปุ๊บมาพี่ตุ่ม
<laughs> อืมระเบิดตรงไหนวะ
หน้าบ้านครับรออะไร
ถ้าบ้านกูพังนะ เปิดเพลงงานศพแป๊บ
เย้
อาร์ ไอ พี บ้าน
ไปสร้างใหม่
ไม่ ไม่ ข้าจะล้างเผ่าพันธุ์แก ไอ้ creeper
ไอชิบะ อ๋อ
อยู่นั่นแน่ที่มันระเบิดไปแค่รั้ว ถ้ามึงไม่พาเข้าบ้านนะ มึงจะทำอะไรคิดดีๆนะกูแบนเซิร์ฟเวอร์เลย
เอา
โอ้ย บ้าจริง โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเป็นการ เพียงเท่านี้นะครับ เพราะแม่งจะยาวเกินไปแล้ว เล่นเพลินอะไรงี้ แล้วก็วีรกรรมสุดแสบที่ไอเด็กเหี้ยคนนี้ทำไว้ ให้หน้าบ้านกูหาย อืม เกิดเป็นดินแบบนี้ เกิดเป็นกูก็คันกันเลยทีเดียว แล้วนี่ เอ๊ะ ทำไมไม่พูดกล่าวลาบ้างล่ะ อย่านะ ไม่เอานะ ขอร้องพี่ อุ้ย ไม่ โอเค จบ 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 ขอจบ โอเคครับ
ว่า
จบแค่นี้แล้วกัน จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า